เพื่อนๆนักกอล์ฟครับจ่ายเวลาดูคลิปนี้ให้จบนะครับจะได้ไม่เสียเงินฟรีในการที่จะไปเลือกซื้อไดรเวอร์นะครับผมได้เขียนบทความเรื่องนี้เอาไว้แล้วพื้นฐานการ fitting ไดรเวอร์ สำคัญมากครับลองเข้าไปอ่านดูได้จะได้ไม่เสียเงินฟรีนะครับ ทีนี้คลิปนี้ก็คือผมจะสรุปให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้ครับ นักกอล์ฟที่เก่งที่สุดในโลกเนี่ยอย่างนักกอล์ฟใน PGA Tour เนี่ย เขาจะใช้ความยาวไดรเวอร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 44 นิ้วครึ่งเท่านั้นเอง แต่ที่เท่าที่เราเห็นกันเนี่ยตามท้องตลาดตอนนี้มีออกมาด้วยนะครับ 47 นิ้วก็มีนะครับที่ตามร้าน fitting ที่เขาไม่มีความรู้เนี่ยเขาไปทำความยาว 47 นิ้วนะครับ ซึ่งถ้าตีโดนนะครับมันก็ดีอ่ะเพราะว่ายิ่งยาวมันก็ยิ่งแบบขับ head speed มันก็จะยิ่งสูงขึ้นตามใช่ไหม แต่ปัญหามันจะตีไม่ค่อยโดนหรอกแต่ถ้าคุณตีโดนเยี่ยมเลยนั่นได้เปรียบก็ว่ากันไป มีค่าค่าหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆนักกอล์ฟได้ทำความเข้าใจนะครับก็คือเรื่องของค่า PTR Power Transfer Ratio นะครับมันคืออะไรมันคือค่าระหว่างบอล นะฮะ speed นะครับกับ swing speed นะฮะหมายความว่าคุณสวิงเข้ามาเนี่ยสมมติว่า คุณสวิงเข้ามา100 ไมล์ per hour ใช่ไหม แล้วเขาจะวัด ball speed ที่พุ่งออกไปจากหน้าไม้เนี่ยเท่าไหร่เอา ball speed ตั้งหารด้วย นะครับ swing speed เนี่ยค่าที่เหมาะสมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1.48 1.5 ประมาณนั้น แต่ถ้าคุณค่าคุณต่ำกว่านี้มากๆเนี่ยแสดงว่า คุณตีไม่ค่อยโดนนะครับก็ปัญหาตรงนี้สาเหตุมาจากเรื่องของความยาวของไดรเวอร์ที่มันไม่เหมาะสมเท่านั้นเอง นะครับ นั้น ก็ไปหาร้าน fitting นะครับที่มีความรู้เนี่ย นะครับให้ก็ช่วยฟิตไม้กอล์ฟที่เหมาะสมให้คุณนะครับ45 นิ้ว 46 นิ้วเนี่ยก็ถ้าคุณตีได้คุณตีไปเลยนะครับแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมใช้ 44.75 นะครับก็เป็นความยาวที่เหมาะสมสำหรับผมนะครับในการที่จะตีแล้วเนี่ยมันแม่นยำนะครับ ก็รายละเอียดเข้าไปอ่านในบล็อกนะครับมันจะมีบทความชื่อ พื้นฐานการ fitting driver นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ